I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลล้มเลิกแผนการคว้าตัวอังแรเป็นการชั่วคราวนะครับหลังฟูมิเนเซ่ยืนยันไม่ขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลครับสโมสรทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอาจจะถึงเวลาแล้วที่พวกเขานั้นจะต้องทำการกาชื่อของอังแรออกจากสารระบบในการซื้อตัวก่อนนะครับโดยกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลจากสโมสรฟูมิเนเซ่ออกจากที่รายชื่อนักเตะที่ต้องการเสริมทัพเข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นการชั่วคราวหลังจากมีการยืนยันที่ชัดเจนนะครับและนอนออกมาแล้วนะครับว่าตอนนั้นสโมสรฟูมิเนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลนั้นได้ตัดสินใจเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นจะไม่ปล่อยตัวอังแรออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่แน่นอนแล้ว โดยทางสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับทางด้านของอังแรในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาและข่าวที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ถึงขนาดบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวอังแรเข้าสู่ทีมค่อนข้างแน่แต่จากการที่ณตอนนี้สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วโดยเฉพาะการที่ตลาดการซื้อขายนักเตะในลีกบราซิลได้ปิดตัวลงไปแล้วนั้นถ้าหากฟูมิเนเซ่ปล่อยตัวอังแรให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ พวกเขาก็จะไม่สามารถหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพได้ทันเวลาเข้าสู่ทีมได้อีกต่อไปแล้วดังนั้นการปล่อยตัวอังแรออกจากทีมไปนั้นน่าจะส่งผลเสียกับฟูมิเนเซ่มากกว่าผลดีนะครับโดยการนี้นะครับทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะทุ่มเงินค่าตัวจำนวน 26 ล้านปอนด์ในการย้ายทีมของกองกลางในวัย 22 ปีรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็ชื่นชอบฝีเท้าของกองกลางรายนี้เป็นอย่างมากแต่ทางทีมดังแห่งกรุงริโอเดจาเนโรนะครับฟูมิเนเซ่นั้นได้ออกมาแสดงจุดยืนของพวกเขาอย่างชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยตัวอังแรออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ฉะนั้นก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่ได้ตัวอังแรเข้าสู่ทีมค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วแต่ทางฟูมิเนเซ่ก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถกลับมาให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ของพวกเขาได้อีกครั้งเมื่อลีกบราซิลปิดตัวลงในช่วงเดือนธันวาคมหรือก็คือช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมปีหน้าแต่แน่นอนว่าก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับให้ความสนใจในตัวของอังแรอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับของลิเวอร์พูลพอดิบพอดีแต่ที่นั้นทางลิเวอร์พูลเองนะฮะก็คงพอมีโอกาสที่จะตัวอังแรเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อยู่เล็กน้อยถ้าหากว่าฟูมิเนเซ่ที่กำลังลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วย โคปาลิเบอร์ตาโดเรสในสัปดาห์นี้โดยฟูมิเนเซ่จะพบกับสโมสรโอลิมเปียทีมดังจากปารากวัยในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ครับและถ้าหากว่าฟูมิเนเซ่ต้องพบกับความพ่ายแพ้และต้องตกรอบจากรายการนี้ไปแล้วแล้วก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ฟูมิเนเซ่จะพิจารณาการขายอังแร ออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลในช่วงวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะสรุปก็คือสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในดีลการย้ายทีมของอังเดรนั้นก็คือลิเวอร์พูลได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เป็นการชั่วคราวแล้วเพราะทางฟูมิเนเซ่ยืนยันว่าไม่ขายให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และให้ลิเวอร์พูลกลับมาเจรจากันใหม่ในดีลนี้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมปีหน้านะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ย้ำอีกครั้งว่าโมซาลาห์จะไม่ย้ายทีมนะครับและลิเวอร์พูลก็มองว่าโมซาลาห์นั้นเป็นนักเตะที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวผู้เล่นคนไหนออกจากทีมอีกต่อไปแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และทางด้านของจอร์แดน แฮนเดอร์สันกับเฟอร์มิโยนั้นคือดีลที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเพราะการย้ายทีมออกจากทีมลิเวอร์พูลไปทั้งสองคนนี้มันส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับลิเวอร์พูลดังนั้นลิเวอร์พูลจะไม่มีทางสูญเสียผู้เล่นคนอื่นออกจากทีมไปอีกเป็นอันขาด โดยคำยืนยันของฟาบริซิโอ โรมาโนในครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่ณตอนนี้มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีทีมจากซาอุดิอาระเบียโปลียื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลเพื่อขอซื้อตัวยอดศูนย์หน้าหมายเลข 11 ของลิเวอร์พูลรายนี้ไปร่วมทัพฉะนั้นก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากถึงกับไม่สบายใจเป็นอย่างมากและได้ทำการแชทส่วนตัวไปถามทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลจริงตามที่ตกเป็นข่าวลือในช่วงนี้หรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็ได้มาตอบข้อสงสัยกับข่าวลือดังกล่าวนี้ในทันทีผ่านทางช่อง YouTube Channel ส่วนตัวของเขาโดยเขากล่าวว่า จากแหล่งข่าวที่ตัวของผมนั้นได้ยินมานะครับลิเวอร์พูลมีความชัดเจนมากๆว่าจะไม่มีทางปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเด็ดขาดและสถานการณ์ของโมซาลาห์ณเวลานี้ก็คือเขาเป็นนักเตะที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้แม้ว่าตอนนี้กัปตันทีมชาติอียิปต์รายนี้จะมีอายุ 31 ปีแล้วก็ตามทีแต่สถานการณ์ของเขาก็ยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อปอยู่เหมือนเดิมดังนั้นผมจึงยืนยันได้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกจากทีมอย่างแน่นอน 100% ต่อให้ในตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามที และสำหรับตอนนี้นะครับผมยังสามารถยืนยันต่อไปได้ว่าลิเวอร์พูลก็มีแต่จะกำลังหานักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเข้าสู่ทีมนะครับและการปล่อยตัวนักเตะผู้เล่นตัวหลักออกจากทีมไปนั้นก็ไม่ได้อยู่ในความคิดของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วเพราะณตอนนี้ตำแหน่งผู้เล่นต่างๆนั้นลงตัวกันดีอยู่แล้วและถ้าหากสมมุติว่าลิเวอร์พูลปล่อยตัวผู้เล่นออกจากทีมไปในช่วงและเวลานี้แล้วก็แน่นอนว่าทีมของพวกคนนั้นจะไม่สามารถหานักเตะรายใหม่เข้ามาอุดรอยรั่วในตำแหน่งดังกล่าวนี้ได้อย่างแน่นอนครับนั่นเพราะขนาดณตอนนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการเสริมทัพนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมอีกหลายคนแต่จนถึงณตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลมีความเคลื่อนไหวที่เป็นรูปธรรมกับนักเตะรายไหนอีกเลยแม้แต่คนเดียวแต่ถึงนั้นก็เชื่อมั่นเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังทำอะไรบางอย่างในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะที่เหลืออยู่นี้และลิเวอร์พูลน่าจะคว้าตัวผู้เล่นกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมได้อีกอย่างน้อยหนึ่งคนนั่นคือความคิดของผม ลิเวอร์พูลเล็งหวนมาให้ความสนใจในตัวเคเฟนตูรามอีกครั้งแล้วนะครับหลังดีลไรอันสกาเฟนแบกไม่มีความคืบหน้า สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดอีกครั้งว่าณตอนนี้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นยังไม่รู้เลยว่าในช่วงระยะเวลาที่เหลืออีก 8 วันก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงนั้นพวกเขาจะสามารถคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมได้หรือไม่และจากที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์การย้ายทีมของไรอันสกาเฟนแบกที่ตอนนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอย่างหนักของลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากทางด้านของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นพยายามทำทุกวิถีทางที่จะไม่ขายกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลอาจจะจำเป็นจะต้องมองหานักเตะตัวเลือกใหม่ที่ไม่ใช่ไรอันสกาเฟนแบก โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางด้านของลูดี้กาเลติกนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้มาตีข่าวล่าสุดนะครับว่าอาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นหลายคนมีลุ้นมากยิ่งขึ้นเมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะเป็นเป้าหมายการย้ายทีมกลับไปที่ทางด้านของเคเฟนตูรามกองกลางจากสโมสรนีซอีกครั้งแล้วในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะนี้แต่ถึงนั้นดีลนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าตอนนี้ได้มีหลายสโมสรชื่อดังในทวีปยุโรปต่างๆแสดงให้ความสนใจที่อยากจะได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทัพด้วยเช่นเดียวกันโดยนักข่าวรายนี้รายงานต่อไปว่าลิเวอร์พูลกำลังยอมแพ้ในดีลการย้ายทีมของไรอันสกาเฟนแบร์กเพื่อกลับมาหาเคเฟนตูรามอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าค่าตัวของเขานั้นก็ได้ถูกอัพราคาสูงขึ้นจากตอนช่วงต้นของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนเป็นอย่างมากตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าสโมสรนี้ต้องการเรียกค่าตัวนักเตะรายนี้เท่าไหร่กันแน่แต่ผมก็มองว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและถ้าหากลิเวอร์พูลสนใจและพวกเขากล้าที่จะจ่ายค่าตัวในจำนวนดังกล่าวนี้พวกเขาก็มีโอกาสที่จะได้ตัวกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดในดีลนี้ก็คือลิเวอร์พูลจะกล้าทุ่มค่าตัวหรือไม่ตามที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นโดยเชื่อว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะพึงพอใจกับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ต่อรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังได้ตัววาตารุเอนโดเข้ามาร่วมทีมซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายถัดไปของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการคว้าตัวกองกลางอเนกประสงค์เข้ามาร่วมทัพ และถ้าถามว่าเคเฟนตูรามนั้นเหมาะสมกับลิเวอร์พูลหรือไม่ผมบอกว่าก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งเกมรุกและเกมรับเขาเป็นเหมือนกับเจมส์มิลเนอร์ที่ลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้ตามที่ผู้จัดการทีมนั้นต้องการดังนั้นเคเฟนตูรามอาจจะเป็นดีลการย้ายทีมของลิเวอร์พูลกำลังมองหาอยู่แต่พวกเขาจะประสบผลสำเร็จในดีลนี้หรือไม่นั้นก็ต้องมาลุ้นกันในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้นะครับ ยกเลิกเกมแข่ง U16 ปีลิเวอร์พูลโดนยูเวนตุสเหยียดผิว ยกเลิกการแข่งขัน เกมรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีระหว่างลิเวอร์พูลพบกับยูเวนตุสถูกยกเลิกการแข่งขันจากการที่แข้งหงแดงโดนอีกฝ่ายเหยียดสีผิว ซึ่งทางเบียนสโคโรนีก็ลงดาบแข้งดังกล่าวทันควันเช่นเดียวกัน เกมรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีลิเวอร์พูลเจอกับยูเวนตุสจำเป็นจะต้องยกเลิกการแข่งขันภายหลังจากนักเตะของฝั่งหงแดงโดนคู่แข่งเหยียดสีผิว เหตุการณ์ดังกล่าวที่ว่านี้เกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์แมตช์ซึ่งเตะกันที่ประเทศออสเตรีย เมื่อวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยไม่มีการเปิดเผยชื่อนักเตะที่ตกเป็นประเด็นที่ว่าโดนเหยียดสีผิว แต่มีการระบุว่าคนที่โดนเหยียดสีผิว เดินไปแจ้งกับสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลก่อน จากนั้นทีมงานของลิเวอร์พูลก็ทำตามขั้นตอนด้วยการให้นักเตะทุกคนเดินออกจากสนาม ในเวลาต่อมาทีมงานสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลก็ไปปรึกษากับทีมงานของยูเวนตุสและสุดท้ายก็มีการยกเลิกการแข่งขัน โดยหลังจากนั้นยูเวนตุสก็ตามสอบสวนจนหานักเตะคนที่ทำผิดฝั่งของตัวเองเจอ ซึ่งแข้งเยาวชนคนนั้นของเบียงสโคโลนีก็ไปขอโทษคู่กรณีแล้วทั้งนี้ยูเวนตุสลงโทษด้วยการไม่แข้งนิรนามคนนั้นลงเล่นในทุกนัดที่เหลืออยู่ของรายการนี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลแสดงจุดยืนต่อการต่อต้านการเหยียดสีผิวด้วยการคุกเข่าก่อนเจอกับอินดิเพนเดนเต้เดวันเล่ทีมจากเอลกวาดอร์ในนัดต่อมา โฆษกของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเรายืนยันได้ว่านักเตะทีมรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีของเราโดนคู่แข่งพูดเหยียดสีผิว ในระหว่างการลงเล่นในรายการระดับเยาวชน Next Generation ที่ประเทศออสเตรีย คนที่กระทำความผิดโดนระบุตัวอย่างรวดเร็ว และถูกถอดออกจากรายการนี้ หลังจากที่ทั้งนักเตะของเรา สตาฟโค้ชของเรา ฝ่ายจัดการแข่งขันและทีมงานของคู่แข่งดำเนินมาตรการกันอย่างรวดเร็ว โดยที่ทีมคู่แข่งได้ดำเนินมาตรการทางการวินัยเพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการอบรมเขา เราอยากจะขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสำหรับการดำเนินมาตรการอย่างรวดเร็วนั้น รวมถึงนักเตะที่ตกเป็นเหยื่อของเรื่องแบบนี้อีกด้วย เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่จากการที่ทำตามมาตรการที่กำหนดเอาไว้ อย่างเช่นการออกจากสนาม เพื่อที่จะแจ้งรายงานถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตอนนี้นักเตะคนดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากสโมสรอย่างเต็มที่ เราอยากจะย้ำด้วยว่าเราต่อต้านการแบ่งแยกทุกรูปแบบอย่างชัดเจน แมนยูลิเวอร์พูลติดโผหนึ่งทีมสุดเซอร์ไพรส์เปิด 10 สโมสรใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดในปี 2023 เปิด 10 สโมสรที่ใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดในปี 2023 แมนยูลิเวอร์พูลติดโผแต่มีหนึ่งทีมสุดเซอร์ไพรส์วันที่ 22 สิงหาคมนะครับ รายงานจาก CIES Football Observatory สถาบันวิจัยข้อมูลวงการฟุตบอลจากสวิตเซอร์แลนด์ เปิดเผย 10 อันดับแรกของสโมสรที่ใช้เงินซื้อนักเตะเสริมทัพ หลังหักรายได้มากที่สุดในปี 2023 นับจนถึงล่าสุดในวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษติดโผมากที่สุดถึง 7 สโมสรก็ประกอบไปด้วย เชลซี อาร์เซนอล บอร์นมัธ นิวคาสเซิล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์และแอสตันวิลล่าตอนนี้บอร์นมัธถือเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยในการจัดอันดับครั้งนี้ ซึ่งเกิดจากกลุ่มทุนอเมริกันนำมาโดยบิลโฟลีประธานสโมสรนะครับ ซึ่งเข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อเดือนธันวาคมปี 2022 โดยทุ่มเงินเสริมทัพตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา เพื่อให้ทีมรอดการตกชั้น และยังซื้อนักเตะใหม่อย่างต่อเนื่องจนถึงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดย 10 ทีมฟุตบอลที่ใช้เงินซื้อนักเตะหลังหักรายได้มากที่สุดในปี 2023 มีดังนี้ อันดับที่ 1 เชลซี จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 452 ล้านปอนด์ อันดับที่ 2 อัลอิลาดลีกซาอุดิอาระเบีย 282 ล้านปอนด์อันดับที่ 3 แอสตันวิลล่าอาร์เซนอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 228 ล้านปอนด์อันดับที่ 4 เรอัลมาดริดลาลิกาสเปน 186 ล้านปอนด์อันดับที่ 5 บอร์นมัธพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 185 ล้านปอนด์อันดับที่ 6 อัลอาลีลีกซาอุดิอาระเบีย 151 ล้านปอนด์อันดับที่ 7 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 114 ล้านปอนด์อันดับที่ 8 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 135 ล้านปอนด์อันดับที่ 9 ลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 108 ล้านปอนด์และอันดับที่ 10 แอสตันวิลล่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 103 ล้านปอนด์ เสริมแดนกลางลิเวอร์พูลสนคว้าตัวฟิลิปก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง มีรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวคาวินฟิลิปกองกลางจากแมนเชสเตอร์มาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลาง หลังจากลิเวอร์พูลได้คว้าตัว 2 นักเตะกองกลางทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกสโบสไลเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทว่าทีมหงส์แดงยังคงต้องยุ่งอยู่กับการควานหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพในแดนกลางตัวรับโดยหลังจากที่ทีมหงส์แดงครับล้มเหลวในการคว้าตัวมอยเซกาเซโดกับโรเมโอลาเวีย ซึ่งทั้งสองคนเลือกย้ายไปร่วมทัพเชลซีก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามาสู่ทีมซึ่งนับเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ลิเวอร์พูลครับจะได้ตัววาตารุเอนโดมาจากสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์แต่ทีมหงส์แดงก็ยังคงต้องการนักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้ามาสู่ทีมเพิ่มเติมเอง รายงานจากทอปสปอร์ตระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมกลับมาพิจารณาในการคว้าตัวคัลวินฟิลิปอีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมาก่อนสำหรับคาวินฟิลิประบุว่าเขาเต็มใจที่จะมุ่งมั่นและต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป หลังจากที่เจอกับสถานการณ์อันยากลำบากในฤดูกาลแรกกับทีมเรือใบสีฟ้า แต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะรายนี้ได้ หากพวกเขาสามารถมอบโอกาสให้กับกองกลางชาวอังกฤษรายนี้ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง เจมส์เพียร์สนักข่าวดังระบุหงส์แดงไม่คิดเซ็นกองกลางรับเพิ่มแล้ว เจมส์เพียร์สนักข่าวชื่อดังของเดอะแอตแลนติกเปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะไม่มีการดึงกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ได้ตัววาตารุเอนโดมาร่วมทีมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเปิดตัวแข้งดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากย้ายมาจากสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์และลงประเดิมสนามนัดแรกของลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมเอาชนะบอร์นมัธ 3-1 มีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังตามหากองกลางตัวรับเพิ่มเติมอีกอย่างน้อยหนึ่งคน แต่หลังจากที่การเปิดเผยของเจมส์เพียร์สยืนยันว่าพวกเขาจะไม่มีการซื้อผู้เล่นในตำแหน่งนี้อีกแล้ว จากการยืนยันลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะตามหานักเตะหมายเลข 6 เพิ่มเติมแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าเจอร์เก้นคล็อปให้ความนับถือในฝีเท้าของเอนโดขนาดไหน เขาถูกซื้อมาเพื่อลงเล่นตั้งแต่ต้นเกม เมื่อสเตฟานบาเซติกกลับมามีรายชื่อในทีมชุดใหญ่เมื่อค่ำคืนวันเสาร์หลังจากหายหน้าหายตาไปจากอาการบาดเจ็บยาวนานถึง 5 เดือน ดาวรุ่งรายนี้ถูกมองว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นตัวเลือกในบทบาทนี้ด้วย สิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในตลาดการสแกนนักเตะก็คือการมองหามิดฟิลด์ที่ทำหน้าที่ได้หลายอย่าง พวกเขามีความสนใจในตัวของไรอัน สกาเฟนแบกมานานแล้ว แต่ไบเยิร์นมิวนิกยืนยันมาตลอดในช่วงซัมเมอร์ว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขาย แต่ถ้าไบเยิร์นมิวนิกเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา พวกเขาก็พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอต่างๆ และลิเวอร์พูลจะเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจานั้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชม เป็นรอบเย็นของวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ